เฮ้ย อะไรอยู่เนี่ยเด็กบ้า เฮ้ย อะไรอยู่เนี่ยเด็กบ้า
อย่าเข้ามานะผมสู้จริงๆด้วย
หืม ตัวแค่นี้คิดเหรอว่าจะสู้ฉันได้ มานี่เลยไม่ฉันจับซะดีเฮ้ย
จ้างให้ก็จับไม่ได้หรอกแบ
หืมไอเด็กบ้า อยากเจ็บตัวใช่ไหม คอยดูนะถ้าฉันจับแกได้อะฉันเอาแกส่งตำรวจแน่ เฮ้ยหยุดด้วย หยุดนะ ฉันบอกให้หยุด
อะไร
หยุดนะหยุด หยุดด้วยฉันบอกให้หยุด
ไม่หยุดยังไงก็ไม่หยุด
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ตำรวจ เออ คุณตำรวจครับ จับตัวไอ้เด็กนี่ไปเลยครับ ไอ้เด็กเนี่ยมันใช้ก้อนหินปากระจกรถผม ดูสิครับ กระจกรถแตกหมดแล้วเนี่ย จับมันไปเลยครับ
โอ้โห นี่ไอ้หนู ไปป่วนพี่เขาทำไมเนี่ย พ่อแม่อยู่ไหน
จับไปเด็กนี่ไปเลยครับ เกเรแบบเนี้ย
เดี๋ยวก่อนครับคุณตำรวจฟังผมก่อน
ปารถเขาแบบนี้ ยังจะต้องอธิบายอะไรอีก จับไปเลยครับ
พี่ตำรวจพี่ต้องฟังผมก่อน
น้องจะพูดอะไรของน้องเนี่ย
ที่หลังรถพี่คนนั้นมีศพอยู่
ฮะ
พวงมาลัยไหมครับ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  พวงมาลัยไหมครับ พวงมาลัยไหมครับ
ไม่จริงนะครับคุณตำรวจ อย่าไปเชื่อเด็กคนนี้นะครับเด็กคนนี้พูดจาเหลวไหล
งั้นถ้าไม่ว่าอะไรขออนุญาตดูหลังรถหน่อยนะครับ
อย่านะครับคุณตำรวจ มันไม่มีอะไรหรอกครับ โธ่ ผมจะไปทำเรื่องเหมือนมันได้ไงครับ
ถ้าพี่ไม่ได้ทำพี่ก็เปิดให้ตำรวจดูสิ
เงียบไปเลยนะไอเด็กบ้า คุณตำรวจครับ คุณตำรวจคงไม่เชื่อไอเด็กขายพวงมาลัยเนี่ยมากกว่าเชื่อผู้ใหญ่ของผมนะครับ
พี่ถ้าพี่ไม่เชื่อผมพี่ก็ลองเปิดดูสิครับผมเห็นเขาเอาศพยัดเข้าไปในนั้นจริงๆผมว่าเขาต้องฆ่าคนมาแน่ๆ
เอางี้นะครับ เพื่อความบริสุทธิ์ใจ ผมขอเปิดดูหลังรถหน่อยครับ
อย่านะครับ คุณตำรวจ เชื่อผมเถอะนะครับ ในเนี้ย ไม่มีอะไร
นี่คุณ กำลังทำอะไรเนี่ย คิดว่าผมเห็นแก่เงินเหรอ คิดว่าผมเป็นคนเห็นแก่ตัว
ผมรู้ครับ ว่าเงินซื้อคุณตำรวจไม่ได้ ถ้ามันไม่มากพอ
คุณตำรวจทำแบบนี้ไม่ได้นะครับมันผิดจรรยาบรรณนะครับ
นี่ไอ้หนู เป็นตำรวจไงเนี่ย นะถึงรู้จักจรรยาบรรณ รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูก เราเอาก้อนหินไปปารถเขาเราผิดเต็มเต็ม
แต่ผมทำเพื่อช่วยเหลือคนนะครับ
ช่วยเหลือใคร ที่นี่มีใครต้องการความช่วยเหลือเหรอ ถ้ามี คนคนนั้นก็ตายไปแล้ว คุณตำรวจครับ จับตัวมันไปเลยครับ <laughs>
ไป ไปโรงพักกับพี่
ไม่นะปล่อยผมปล่อย
ไป อุ้ย
ไอโฟน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พี่พี่ช่วยผมด้วย
เออ คุณหนูดารินสวัสดีครับ
ใครเหรอคุณตำรวจ
ลูกสาวผู้การ
ฮะ
นี่คุณอยู่สังกัดเดียวกันกับพ่อฉันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณหนูรู้จักเด็กคนนี้ด้วยครับ
รู้จักสิ ฉันเป็นลูกค้าประจำนะ ฉันชอบมาซื้อพวงมาลัยกับน้องเขาอยู่บ่อยๆ ว่าแต่ เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เอ่อคือว่าเด็กคนนี้ครับเอาก้อนหินมาปากระจกรถของคุณคนนี้ จนได้รับความเสียหายผมก็เลยจะเอาตัวเด็กนี่ไปโรงพักครับ
ฮะ เด็กคนนี้เนี่ยนะ
ครับ
เป็นไปไม่ได้อะ ถ้าที่ฉันรู้จักเด็กคนนี้เนี่ย น้องเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
โหคุณ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ไปดูที่กระจกรถผมสิ
ไอโฟน นี่เราเอาก้อนหินปากระจกรถพี่เขาจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับผมปาจริงๆ
เราทำแบบนั้นไปทำไมไอโฟน
ก็เด็กมันนิสัยเสียไงครับ คุณจะไปถามหาเหตุผลกับมันทำไม
ฉันคุยกับเด็กค่ะ ไม่ได้คุยกับคุณ ว่ายังไงไอโฟน ทำไมเราถึงต้องเอาก้อนหินไปปากระจกรถพี่เขาด้วย
เพราะผมเห็นพี่เขายัดศพเข้าไปในรถผมคิดว่าพี่เขาต้องทำความผิดมาแน่ๆผมเลยถ่วงเวลาไว้
ว่าไงนะ มีศพอยู่ในรถงั้นเหรอ
คุณ ทำอะไรสักอย่างสิ
เออ ไม่มีครับ เด็กคนนี้เนี่ยโกหกครับ ถ้ามีเนี่ยผมต้องเห็นแล้วครับ
แล้วคุณได้เปิดดูหรือยังคะ
เออคือว่าผม ยังครับ
นี่คุณ เฮ้ย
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 ศพจริงๆด้วย
เฮ้ยนี่คุณซ่อนศพจริงๆเหรอวะเนี่ย
โถ่เว้ยแล้วจะสนทำไม ผมให้เงินคุณไปแล้วคุณต้องช่วยผมสิ
จะช่วยยังไงลูกสาวผู้การนุ้ย
ไม่รู้แหละ ถ้าผมโดนจับได้นะคุณก็โดนไปด้วย
โถ่เว้ย
ก็ให้มันรู้ไปสิ ว่าผู้ชายสองคนจะจัดการเด็กกับผู้หญิงไม่ได้
หยุดนะ อย่าแม้แต่จะคิด ถ้าแกกล้าทำอะไรแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ พวกแก ไม่รอดแน่ ตอนเนี้ยพ่อของฉันรับสายเรียบร้อยแล้ว
ท่านผู้การ
พ่อคะ ได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ
ได้ยินแล้ว พ่อส่งเจ้าหน้าที่ไปตามพิกัดโทรศัพท์ของลูกแล้ว ไม่เกินห้านาที ไม่ต้องห่วงนะ
สวยแล้วเรา
โถ่ย หนีก่อนดีกว่า
เอ้าเฮ้ยไปไหน ถ้ามันจะสวยอะสวยด้วยกันสิวะ
เฮ้ย ปล่อยกูนุ้ย
ไม่ปล่อยเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มากันแล้วสินะ มาเร็วดีเหมือนกันเนี่ย